ค่ะ แอดสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องเด้อนะคะมื้อนี้นะคะ แอดก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากคือเก่าเป็นตัวเลขแนวทางของพ่อต่อนะคะ เพิ่นว่าไปอยู่ไสมานะคะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นเข้า 5 งวดนะคะ 5 งวดติดแล้วนะคะ เป็นเลขล่างแต่ว่าออกตัวกลับ งวดเมื่อกี้เพิ่นให้มา64ออก46เด้อค่ะ FC นะคะ เดี๋ยวเฮาสิไปตามตัวเลขแนวทางนะคะ ของพ่อต่อนะคะ เพราะว่ามื้อเช้านี้นะคะ ไปพ้อกันนะคะ กับคุณพ่อเพิ่นอยู่วัดนะคะเพิ่นว่าไปอยู่ไสมาคือบ่เห็นนะคะ น่าเสียดายนะคะโอ้เขาเจ้าเอาเงินจนฝากองเนาะค่ะเพิ่นว่าคันมาฮอดเฮาแล้วนะคะ ตัวเลขแนวทางจะเป็นจังใดเฮาก็รอไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อต่อกันเลยนะคะเนาะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้กับทางช่องนะเด้อค่ะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่ได้พลาดตัวเลขแนวทางจากทางช่องนะคะ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยเนาะค่ะ ค่ะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยนะคะ เพิ่นว่าโอ้ย ไปอยู่ไสมาเนาะนะคะเพิ่นว่า คิดว่าบ่ได้อยู่บ้านนะคะ ต่างคนต่างไปนะคะ แอดก็บ่ได้ไปไสก็อยู่แต่บ้านนะคะ เพิ่นว่าเลขเข้ามาต้องว่า3 งวด4 งวดแล้วนะคะ ก็เจ้าเอาเงินจนฝากกองแล้วนะคะ แต่ว่าคันมาฮอด7แล้วสิเป็นแบบใดก็ลองเอาไปเบิ่งกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชมนะคะสิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าทางช่องเองก็ได้มาตอนพี่ตอนน้องคือกันนะคะ บังเอิญนะคะมื้อนี้นะคะ ไปทำบุญนะคะมื้อนี้ก็เป็นวันพระนะคะ ไปทำบุญก็ไปพ้อกันพอดีก็เลยเว้าโซเรื่องเลขกันนะคะ โซเรื่องเลขกัน เพิ่นว่าเบอร์โทรก็คือว่าเนาะค่ะเนาะเบอร์โทรเพิ่นก็ใช้บ่เป็นโทรศัพท์นะคะบ่มีโทรศัพท์นะคะ เพิ่นว่าเข้ามาโอ้4 งวด5 งวดเขาเจ้าเอาเงินว่าซั่นนะคะ เป็นตาน่าเสียดายเนาะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็บ่เป็นหยังนะคะ งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะเฮาก็ตามตัวเลขแนวทางของพ่อต่อก่อนเนาะค่ะว่าพ่อต่อจะให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะนะคะพ่อต่อให้มานะคะ วิ่งบนนะคะ วิ่งบนวิ่งบน บน บนวิ่งนะคะ ต่อให้มานะคะ 8 กับ 3เด้อค่ะ ค่ะ 8 กับ 3นะคะ FC นะคะ 8 กับ 3นะคะ เพิ่นกับพ่อต่อกับไหมาพร้อมนะคะ เลข3 3ตัว2ตัวนะคะ เพิ่นไหมาพร้อมนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเลขล่างนะคะ ให้มา2คู่นะคะ งวดก่อนเพิ่นไหมาเป็น64ออก46พี่น้องนะคะ เป็นตาน่าเสียดายนะคะเนาะก็เลขตัวเดียวนะคะคันเฮาบ่กลับ มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเฮาก็กลับตัวไว้พร้อม ตัวเลขเพิ่นบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ พ่อต่อจับให้นะคะ มีนะคะ มี 283 นะคะ 283 นะคะ 287 นะคะ จะกับจับคู่ 83 87 กับ 23 อันนี้บนนะคะ บนของพ่อต่อเด้อนะคะ บน ล่างต่างหากนะคะ กับล่างนะคะ ล่าง นี่ไปก่อนเนาะค่ะ ล่างวิ่ง ล่างวิ่งนะคะ 1 ตัวเดียวเด้อค่ะ ล่างนะคะ 1 ตัวเดียว จับคู่นะคะ จับคู่ จับคู่คือข้างล่างนะคะ 81 นะคะ 81 ตัวเดียวเด้อค่ะ FC ค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของพ่อต่อนะคะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 นะคะ บนวิ่ง 8 กับ 3 นะคะ 8 กับ 3 เด่นที่ 3 รองที่ 8 จับคู่ 283 287 83 87 23 นะคะ ค่ะ ล่างตัวเดียวนะคะ 1 นะคะ วิ่ง 1 จับคู่ 181 นะคะ 81 เด้อค่ะชมนะคะ กันมาฮอดเฮาแล้ว ตัวเลขแนวทางนะคะ ของพ่อต่อจะเป็นแบบใดนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ FC นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกท่านนะคะ เอาไปแนมเบิงเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าทางช่องเองก็ได้มาแบ่งปันนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจนะคะ โอ้ เลขถืกคักๆนะคะ เสียดายนะคะ ว่าบ่ได้เอามาให้แอดได้ลงให้ FC เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นบ่ฮู้จักนะคะ ว่ามาอยู่บ้านนะคะเนาะนะคะ คันเพิ่นฮู้จักว่ามาอยู่บ้านเพิ่นก็สิขี่รถมาบอกตัวเลขแนวทางทุกงวดนะคะ งวดนี้นะคะ เฮาก็ตามต่อนะคะ ตามเป็นงวดแรกนะคะ กลับมาใหม่นะคะ งวดแรก เขาเจ้าก็ว่าอยู่เนาะค่ะ เขาเจ้าก็ว่าอยู่ว่า โอ้ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของพ่อต่อเนาะค่ะ เข้ามาสี่ห้างวดแล้วนะคะ ค่ะ น่าเสียดายเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของพ่อต่อนะคะ บนวิ่ง 8 กับ 3 จับคู่ 283 287 83 87 23 ล่างวิ่ง 1 จับคู่ 81 นะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอให้ FC ทางช่องทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันนะคะ วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 นี้นะคะ ขอให้โชคให้หมานกันสู่ผู้สู่คนนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ เป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดตัวเลขแนวทางจากทางช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สวัสดีค่ะ